นี่คือ Echo Podcast
SEXed คุยเรื่องเพศแบบมิดด้าม ไม่ใช่ให้ใคร่ แต่ได้ความรู้
สวัสดีครับ นี่คือรายการ SEXed ก็ย่อมาจาก Sex Education ซึ่งเป็นพอดแคสต์ที่พูดถึงเรื่องเพศ ทั้งเพศสัมพันธ์ หรือมิติทางสังคม ลักษณะรายการก็จะเป็นการสุมหัวกันคุยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีผมยิ่งครับ และก็
โยค่ะ
อ่าและที่จะเป็นตัวยืนของเราเนี่ยก็คือพี่ปกป้อง ชานันท์ ยอดหงษ์นะครับ
ปรบมือขึ้นมาละ
สวัสดีคร
คอัลัมนิสต์ที่เขียนบทความมากมายนะครับ
บ ตบมือเอง
เกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว เขียนทั้งเรื่องเพศแล้วก็เรื่องเฟมินิสต์ด้วยถูกไหม
ถูกครับ
อ่าก็
เขียนแล้วหนาอืม
เขียนให้กี่สำนักคะพี่คะ
ตอนนี้หรอก็น้อยลงมาเยอะแล้วล่ะ
<laughs> อ่ะแต่ก่อนหน้านี้อาจจะมีผลงานที่เคยผ่านตามาเป็น
อ่า
ม
ชิ้นใหญ่ใช่ไหมี
อ๋อเหรอ
ก็คือหนังสือเรื่อง
นายใน
อุ๊
อืม
ถ้าใคร
ย
ยังไม่เคยอ่านก็ไปหาตามอ่านได้นะครับ
เข้าเรื่องที่จะคุยดีกว่า
โอเคฮะ
อืม
ด้วยอันนี้เป็น อี พี แรกเนาะ
อือฮึครับ
ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่จะเหมาะไปกับการพูดเรื่องพรหมจรรย์
ทำ
เปิดซิงเสียซิงต่าง
เปิดซิงใช่ไหม
นี่เรามาเปิดซิงกันครับ พรหมจรรย์เปิดซิงเสียซิงเนี่ยมัน
อืม
ทำไมมันถึงเป็นประเด็นปัญหาอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอะ
ๆอ่ะทำไมต้องมีคนเปิดทำไมต้องมีคนเสียคะพี่คะ
เออ
แล้วใครเป็นคนปิดใช่ไหม
<laughs>
<laughs> มันต้องมีปิดด้วยเหรอ
ไม่รู้ ก็เปิดอะไรก็ต้องปิดสิเดี๋ยวยุงเข้า
โอ้
พรหมจรรย์สำคัญยังไงดีกว่า
พรหมจรรย์สำคัญยังไงเหรอ
อืม
คือเหมือนแบบพอเป็นพรหมจรรย์ฟังดูเป็นศาสนาความเชื่อ
อืม
อืม
แบบมีเทวดงเทวดาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นเรื่องของการที่การถือพรหมจรรย์เนี่ยมันเท่ากับว่าการไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเพศ
อืม
อืม
แล้วแบบการเปิดพรหมจรรย์หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบว่าคนเนี้ยไม่เคยยุ่งเรื่องเพศมาก่อน แล้วก็เริ่มก้าวเข้าสู่เข้าไปยุ่งกับคนนี้ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบเหมือนคำว่าเยื่อพรหมจารีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ในการนิยามแบบเอายาผู้หญิงตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันก็เป็นแบบผลผลิตของสังคมชายเป็นใหญ่แหละ
อืม
ที่จะต้องเชื่อว่าผู้หญิงจะต้องแบบรักษาพรหมจารีรักษาพรหมจรรย์อะไรแบบเนี้ย เพื่อที่จะให้ผู้ชายจะแต่งงานแล้วไปมีลูกอะไรเงี้ย
อืม
ให้ผู้ชายแบบสอดใส่คนแรกให้เขาภาคภูมิใจด้วย หรือว่าให้ผู้ชายมั่นใจว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ดีอะไรเงี้ย เป็นดัชนีชี้วัดผู้หญิงดีผู้หญิงเลวอะในคุณค่าสังคมบางสังคมที่เชื่อกันอย่างเงี้ย
อืม จริงๆไอเดียผู้หญิงดีผู้หญิงเลวด้วยการตัดสินด้วยพรหมจรรย์นี่ก็ใหม่มากไหม
ไม่ถูกต้องนะ เออ ไม่ถูกต้องด้วย
หมายถึงว่า เออเป็นเออเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ค่อนข้างใหม่เพราะว่าถามจริงว่าก่อนหน้านั้นเขาเขาถือกันเรื่องแบบพรหมจรรย์เหรอหมายถึงว่าก่อนหน้านั้นที่นานไปก่อนเออวิกตอเรียนอีกนะ
อืม มันมาจากไหนอะไอ้ไอ้วิธีคิดเนี่ย
อืม
เราก็ไม่มั่นใจว่าเรียกว่าใหม่ป่าววะ แต่ว่าแบบอีความเชื่อแบบนี้เนี่ยมันคือมันคนที่กำหนดความเชื่อแบบนี้รู้เลยต้องเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ด้วยสังคมที่มันจะวัดกันตรงที่สังคมถ้านับสายตระกูลทางผู้หญิงหรือสายตระกูลทางผู้ชายเนี่ย
อืม
ถ้านับสายตระกูลทางผู้ชายเนี่ย
อืม
ผู้ชายก็ต้องความต้องการความมั่นใจ ประกันความมั่นใจว่าผู้หญิงคนนี้ลูกที่ออกมาเนี่ยเป็นลูกของฉันจริงๆ
อืม
ก็ต้องดูที่ว่าผู้หญิงคนนี้จะต้องไม่เคยผ่านผู้ชายมาก่อนเลย และฉันต้องเป็นคนแรก
อืม
แล้วพอลูกที่เกิดมาเนี่ยฉันก็ต้องมั่นใจว่าคนนี้แหละคือลูกของฉันจริงๆ ไม่ได้เกิดมาจากน้ำเชื้อของคนอื่น
อืม
มันก็เลยให้คุณค่าความสำคัญกับเยื่อพรหมจรรย์
อืม
แล้วการรักษาพรหมจรรย์ของผู้หญิง
อืม
อืม
อืม แต่ถ้าในสังคมที่นับสายตระกูลผ่านผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงก็จะสามารถมีผัว แล้วก็เปลี่ยนผัวได้ง่าย เพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าลูกของเขาที่เกิดมาคือมาจากช่องคลอดของเขาเองไง
อืม
อ๋ออ่า
เออ พอเขาเป็นคนเบ่งเองคลอดเองเขาก็ต้องรู้ว่าอีนี่คือลูกฉัน แต่ผู้ชายมันไม่สามารถรู้ได้หรอก
อืม
ถ้าเป็นแบบนับนับสายตระกูลแบบผู้ชายเนี่ย ก็จะเห็นในสังคมทั่วๆไปที่เราเห็นในปัจจุบันได้ แต่ถ้านับสายตระกูลผ่านผู้หญิงเนี่ย ก็จะเห็นในสังคมชนเผ่าสมัยก่อนในอดีตที่บรรพกาลมากๆเลย ก่อนที่จะมีศาสนาด้วยซ้ำอะไรเงี้ย ก็จะนับสายตระกูลผ่านผู้หญิง เพราะผู้หญิงเป็นคนคลอดเอง อืม
อืม
แต่พอมายุคสมัยเนี้ยมันกลายเป็นว่าการยืนยันได้ว่าใครเป็นลูกใครมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วปะ
ครับ อืม ใช่ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่นวัตกรรมทางการแพทย์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันทำให้เรารู้ได้อะ
มีการคุมกำเนิด
ใช่
เอ่อ มีการตรวจ ดี เอ็น เอ ใช่ไหม ที่จะพิสูจน์ได้ว่าใครเป็นลูกใคร
อืม
มันก็ไอความสำคัญที่จะต้องฉันมีผัวคนเดียวเพื่อที่เธอจะยืนยันได้ว่านี่เป็นลูกของเธออะไรเงี้ยมันก็คงไม่จำเป็นอีกต่อไป
อือฮึ
ถูกไหม
ขณะเดียวกันเนี่ย เราก็ไม่ได้ เราไม่ได้ต้องการเพศสัมพันธ์เพื่อให้เกิดลูกอย่างเดียวอีกต่อไปแล้วเนี่ย
อืม
เราก็จะมีเซ็กซ์ยังไงก็ได้อยู่แล้ว เพราะว่าผู้หญิงเองก็สามารถสนองความใคร่ตัวเองได้ ขณะเดียวกันเนี่ย การที่ผู้หญิง การที่ให้คุณค่าความสำคัญกับเรื่องพรหมจรรย์เนี่ย ก็เท่ากับว่ากีดกันไม่ให้ผู้หญิงเข้าถึงความสุขทางเพศของเขาเอง
อืม
ไม่ให้ผู้หญิงได้สำเร็จความใคร่ตัวเองค่ะ ที่ผู้ชายสามารถทำได้
อืมมันมันจะมีคำพูดเรียกว่าแบบเปลืองตัวอะไรอย่างเงี้ยพี่ป้อง
เออ
เสียตัว
อ่าเสียตัว
เสียตัว เปลืองตัวเสียซิง
มันมีภาษากำกับอยู่ว่าทำให้เรารู้สึกว่าเอ่อการมีเพศสัมพันธ์กับคนหลายๆคนเนี่ยเป็น
อืม
อือฮึ
เรื่องที่มันผิด
มันไม่เปลืองหรอก ร่างกายเรามันไม่ใช่พวกถ่านหิน ไม่ใช่แบบ <laughs> แร่ธาตุที่แบบใช้แล้วหมดไปเปล่าวะ
อืม
มันก็ยังใช้ได้อยู่เรื่อยๆเลยอย่างเงี้ย
เออ
เออ มันก็ไม่เปลืองหรอก ให้ใช้ไปเถอะ เราก็ไม่เห็นด้วยกับคำ คำพูดเช่นเดียวกับคำว่า เราไม่เข้าใจว่าศัพท์เทคนิคทางการแพทย์ไทยเนี่ยใช้คำว่าเยื่อพรหมจรรย์เนี่ย
อืม อ่าใช่
คือมันไม่ถูกต้องมากๆเลยนะ กับการที่แบบตีตราเรื่องของเรื่องพรหมจรรย์เนี่ยไปตัดสินอวัยวะเพศของผู้หญิงตรงนั้นนะ
อืม
ผู้ชายมีปะ
อืม ก็จะมีถ้าให้เรียกก็คือเส้นสองสลึงมั้ง
ที่พอจะเปรียบเทียบ
เพราะที่ที่พอจะเปรียบเทียบได้ใช่เพราะว่าอย่างของผู้หญิงนี่คือถ้าได้รับการสอดใส่แล้วเนี่ยมันก็ขาดแบบ
ใกล้เคียงกันได้ใช่ไหม
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ป่ะ
อ๋อ
ที่ผมเข้าใจแต่ว่าอย่างของผู้ชายเนี่ยเส้นสองสลึงเนี่ยก็อาจจะขาดหรือไม่ขาดก็ได้
อืม
คุณยิ่งขาดหรือยังอ่ะ
อ๋อยังครับยัง
<chuckles>
ยังหรอ
ครับ
ไม่แต่ว่าเส้นสองสลึงก็ไม่ได้ยืนยันว่าผู้ชายคนนั้นซิงหรือไม่ซิงถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เออแต่ว่าของผู้หญิงพอมันเกิดอาการไม่ซิงเกิดขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะชัดเจนหน่อย
ใช่ อ๋อ
ว่าผู้ชายที่มีกับอะไรกับผู้หญิงคนแรกเราไม่รู้ว่าเป็นทุกคนหรือเปล่านะแต่มันก็จะมีเลือดออก
อืม
ใช่ไหม
อีกคำหนึ่งที่มันดูแบบใช้เป็นใหญ่มากๆ คล้ายๆกับคำว่าพรหมจรรย์เนี่ยก็คือเปิดบริสุทธิ์
อืมอืม
อืม
คือเหมือนแบบว่าถ้าผู้หญิงคนนี้มีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ย
อืม
เท่ากับถูกเปิดบริสุทธิ์แล้วในเครื่องหมายคำพูดเนี่ย ก็แปลว่าคนนี้จะไม่ถูกบริสุทธิ์อีกต่อไปแล้วหรอ
อืม
สกปรกแล้ว
เออ กลายเป็นว่ามีมลทินร่างกายไม่สะอาดอย่างเงี้ยหรอ
อืม
มันก็ไม่ใช่ป่ะ มันก็กลายเป็นการตีตราทางเพศอย่างหนึ่งที่มันไม่แฟร์กับเนื้อตัวร่างกายผู้หญิงเลยสำหรับเรา
มันเหมือนกับร่างกายผู้หญิงไม่ได้เป็นของผู้หญิงอะ
อืม
เออ
ใช่ไหม
แต่มันก็นั่นแหละมันก็ถูกคิดมาจากเอ่อวิธีคิดแบบชายเป็นใหญ่
อืม
ถูกไหมก็คือการที่ต้องการควบคุมผู้หญิงทั้งเรื่องลูกซึ่งในสมัยนั้นน่ะในสมัยที่เป็นสังคมเกษตรจะเป็นแรงงาน
อะฮะ
ผู้ชายไม่สามารถที่จะผลิตแรงงานได้ด้วยตัวเองก็ต้องควบคุมผู้หญิง
เออ เออ
ที่สามารถคลอดลูกซึ่งจะมาเป็นแรงงานได้อะไรเงี้ยก็ต้องควบคุมผู้หญิงแต่ว่าในยุคปัจจุบันการจะพิสูจน์ว่าใครเป็นลูกใครหรือว่าการที่จะผู้หญิงจะผลิตลูกหรือจะไม่ผลิตหรือจะฉันแค่มีเซ็กเพื่อความสนุกมันก็สามารถเกิดขึ้นได้เพราะว่ามันก็มีการป้องกันต่างๆได้มากมายใช่ไหม
อืม ใช่ ซึ่งเราก็ไม่เห็นด้วยกับการที่แบบเราจะ จะตีตราเนื้อตัวร่างกายขนาดนี้ แล้วก็ร่างกายใคร อวัยวะเพศใครเนี่ย มันก็ เราก็สามารถตอบสนองความต้องการทางเพศของแต่ละปัจเจกบุคคลก็ได้อยู่แล้ว โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องกีด กีดกันหรือห้ามไม่ให้มีเพศสัมพันธ์ อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจริงผู้หญิงถ้าเขาไม่ผ่านผู้ชายมาหมายถึงว่าถ้าเขาไม่มีเซ็กกับหลายๆคนบางทีเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเซ็กซ์ที่ดีเป็นยังไงด้วยซ้ำใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
อืมอืม
หมายถึงว่าแบบถ้าเขาไปเจอผู้ชายคนคนแรกของเขาเนี่ยแล้วแบบว่าห่วย
แต่แม่งอย่างห่วยเลย
เออ
ห่วย
อะ
แล้วเอาแล้ว
<laughs> เราต้องอยู่กับคนนี้ไปตลอดชีวิตเหรอ
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ยเออ
แต่เขาจะไม่รู้สิว่าอะไรคือที่เขาชอบหรือไม่ชอบ เพราะเขาจะไม่มี ไม่มีโอกาสแสวงหาประสบการณ์
ก็ถ้าเทียบกับมือแล้วมือดีกว่าก็อาจจะไม่ก็อาจจะจะต้อง
แสดงว่าคนนั้นต้องห่วยมากเลยนะ
อ้าวแต่มือมันก็ทำได้หลากหลาย
จริง มันก็เป็นการควบคุมกำกับเพื่อสร้างความมั่นใจให้ผู้ชายว่าฉันจะไม่ถูกมองว่าไม่เก่งหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือเหมือนกับว่ายังไงเธอก็รู้น้อยกว่าฉันแน่นอนอะไร
อืม
ใช่เพราะฉันมี
ใช่ไหม
อืม
ประสบการณ์ในการแสวงหาเรื่องเพศได้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ถึงแม้ฉันจะห่วยก็ตาม
เออ
อืม
แต่จริงๆโยว่าในปัจจุบันถ้าตัดเรื่องปัจจัยของการผลิตลูกหรือการมีลูกออกไปเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องมาควบคุมผู้หญิงเพื่อให้อยู่ในกรอบศีลธรรมเรื่องฉันต้องเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์ฉันต้องเป็นผู้หญิงที่ไม่ผ่านใครฉันต้องเป็นผู้หญิงที่ซิงอะไรอย่างงี้จนกว่าจะถึงวันแต่งงานหรือเปล่าทุกวันนี้มันก็น่าจะขยับขยายออกไปไอ้กรอบตรงนี้นะอาจจะมีกับแค่บางคนเท่านั้นแหละ
อือฮึ อือฮึ
อืมเพราะเพื่อนผู้ชายเราอย่างเงี้ยถ้าเป็นเด็กๆก็ยังพูดเรื่องพวกนี้อยู่แฟนซิงแฟนไม่ซิงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเรื่องพวกนี้มันก็แบบพร่าเลือนมากคือแทบจะไม่มีคนพูดเรื่องพวกนี้อีกแล้วอะคือไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันเชยหรือยังเรื่องพรหมจรรย์เนี่ย
อืม อืม
มันอาจจะเชยแล้วในยุคปัจจุบันเนี่ย แต่มันก็จะมีบางคนที่ยังยึดติดกับกรอบอะไรแบบนี้อยู่อะ ซึ่งเราไม่เห็นด้วยมากๆกับการที่เราจะไม่มีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงาน
อืม อืม
อืม
มันผิด ผิดแบบมหันต์
ผิดธรรมชาติอ่ะเออ
เออ ขนาดเสื้อผ้าเราเนี่ย เราจะซื้อเนี่ย เรายังต้องลองใส่ก่อนเลย อะไรอย่างเงี้ย รองเท้าเราก็ต้องลองใส่อะ
อันนี้ จู่จิ๋มที่เราจะอยู่ไปด้วยกันตลอดชีวิตนะจะไม่ให้ฉันลองบ้างเหรอ
เออมันเข้ามาในร่างกาย เออ ใช่ไหม เราก็ไม่ ไม่มีโอกาสเรียนรู้ซึ่งกันและกันเลย แต่งงานกันไป อ้าว เรื่องแบบนี้ไม่ได้เรื่องเลย แย่ชิบหายเลย
อืม
ทำยังไงอะ
อืม
แล้วก็จริงๆปัจจัยเรื่องเซ็กก็เป็นเรื่องที่ปัจจัยหนึ่งของปัญหาการหย่าร้างด้วยอยู่ๆกันไปแล้วเซ็กไม่โอเคก็ต้องแบบ
อืม อืม
หย่าร้างอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งการที่เราได้ลองก่อนที่จะอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็น่าจะดีกว่า
แต่เรื่องพรหมจรรย์เนี่ย มันก็ มันยังคงถูกนิยามให้คุณค่าความหมายในเชิงศาสนาศีลธรรมมากๆเลยนะอาจจะไม่ใช่ศีลธรรมหรอก
อืม
แต่มันจะเป็นแบบเรื่องของกฤษฎาภินิหารที่แบบว่า หญิงพรหมจรรย์เนี่ยจะมีบทบาทในการทำประกอบพิธีกรรมบางอย่างได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
มันจะมีพิธีกรรมที่จะต้องใช้ผู้หญิงซิงเท่านั้น
เออแบบกวนข้าวมธุปายาสอย่างเงี้ย
ใช่ไหม <laughs> เออ
อะไรนะปักตะไคร้ใช่ไหม
เอออะไรอย่างเงี้ยมันจะกินเหรอข้าวอะไรก็ไม่รู้นี่งงมากเลยเนี่ยเราก็ไม่ได้กินทุกวันอยู่แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญในชีวิตอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
เออ <laughs> คือคือเหมือนเป็นของที่ทำในงานเฉลิมฉลองงานวัดอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อเหรอเคยกินเหรอ
อืม
ไม่เคย
เคยกวนป่ะ
ไม่เคย
<laughs>
<laughs>
อ๋อแต่เข้าใจว่าก็มีความสำคัญในแง่ของศาสนาและพิธีกรรมนั่นแหละ
ใช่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 
อืมมันก็เป็นการให้คุณค่าผู้หญิงว่าจะต้องรักษาพรหมจรรย์อยู่อะไรแบบนี้
เออ
อ๋อคือเขาก็มองว่าเป็นเรื่องความสะอาดใช่ไหมหมายหมายความความสะอาดในความหมายทางศาสนาก็คือเป็นผู้หญิงที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง
ด้วยไง เออ เออมันก็ยังอยู่ในกรอบความคิดเรื่องบริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์อยู่อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแบบผู้หญิงเป็นเมนแล้วบางทีก็ไม่สามารถเข้าวัดได้ด้วยซ้ำ
เออ
อืม
ใช่ไหม
ตลกเป็นตลกมาก
ในขณะที่ยังไม่ได้เสียซิง
ในขณะที่ยังไม่ได้เสียจริงแต่
แค่เป็นเมน
เออ
สกปรก
กูก็ผิดแล้ว
เออ
เอออะไรอย่างงี้ใช่
ถือว่า
<laughs> แย่
ไหม
เป็นเลือดอะไรอย่างงี้ไงเ
จัง
อืม
หมือนแบบกุมารีในทิเบตเนปาล
อืม
อืมอืม
ที่ไหนวะที่แบบว่าถ้ามีเลือดแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นไม่ใช่ไม่ใช่กุมารีอีกต่อไปแล้วอะไรอย่าง
เนปาลเนปาล
อืม
ตกสวรรค์เรียบร้อยคือไม่ใช่เป็นตัวแทนที่เชื่อมโยงกับพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วอะไรอย่างงี้ไหม
เงี้ย อืม แต่ปัญหาเรื่องความเชื่อเรื่องพรหมจรรย์เนี่ยมันจะนำไปสู่เรื่องการใช้ abuse การแต่งงานกับเด็กโดยที่เด็กไม่ยินยอมเด็กผู้หญิงอะไรอย่างเงี้
อืม
อืม
ยด้วยความที่แบบ
อ๋อ
แสวงหาว่าจะต้องการเด็กผู้หญิงบริสุทธิ์ตลอดเวลาเนี่ย
ที่เพียวมาก
อืมอืม
เออผู้หญิงเริ่มมีสิทธิเสรีภาพมากขึ้นในการที่จะจัดการเรื่องตัวร่างกายตัวเองอย่างเงี้ย
ๆอืมอืม
อืม
มันก็ทำให้คนกลุ่มนึงที่ยังมีชุดความเชื่อแบบนี้อยู่เนี่ยหาผู้หญิงบริสุทธิ์ยากขึ้นมันก็นำไปสู่การแต่งงานกับเด็กโดยที่เด็ก
อืม
อืม
ไม่ยินยอมอะไร
อ๋อ
จริงเข้าเข้าใจว่าไอแนวคิดเรื่องผู้หญิงบริสุทธิ์หรือว่าผู้หญิงพรหมจรรย์ผู้หญิงซิงอะไรเงี้ยมันจะเป็นไอเดียที่อยู่ในกรอบของศาสนามากๆเนาะแล้วก็ศาสนาที่เป็นศาสนาหลักๆในในโลกเนี้ยก็จะเป็นศาสนาที่ถูกสร้างโดยผู้ชาย
อือฮึ ใช่ ถูก
อืม
เออเพราะฉะนั้นการควบคุมผู้หญิงไอผ่านเรื่องความบริสุทธิ์เนี่ยก็เป็นไอเดียของผู้ชายซะส่วนใหญ่ แล้วก็มันก็จะมียุคปัจจุบันบางกลุ่มบางคนก็จะสมทานเอาแนวความคิดนั้นมา จะว่าไปแล้วอย่างเรื่องของไอดอลที่ก็ต้องเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์ที่ต้องไม่มีแฟนต้องไม่มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเรารู้สึกว่ามันก็เป็นการสมทานเอาไอ
อ่า อ่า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  อืมอืมมันก็จำลองอะไรแบบนี้มาใช่ไหม
ไอเดียพวกนี้มาเหมือนกันเออ
อืมเพราะเหมือนกับเขาก็ไม่ได้มองว่าตัวไอดอลเนี่ย
อืม
เป็นมนุษย์ทั่วไปไง
อืม
นึกออกเขามองว่าเขาคือพูดอาจจะแรงแต่ว่าคือเขามองว่าเป็น product แบบหนึ่งใช่ไหมที่ที่ไม่
อืม
อืมอืม
ควรจะถูกมีตำหนิอ่ะเออโดยการที่มีแฟนก็ก็คือจะนำไปสู่ว่ามีมีผลผูกพันทางใจหรือทางกายกับคนอื่นที่นอกจากคนที่เราเปย์ให้หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม เออก็จะ
ใช่ไหม
อืม
เห็นได้ว่าผู้หญิงที่ ผู้หญิงที่จะถูกเขาเรียกอะไรยกย่องอะไรเงี้ยผู้หญิงที่จะก็ต้องเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์มัน
อืม อืมอืม
ซึ่งในยุคปัจจุบันมันก็มาในรูปแบบของไอดอล
อ่าอืมก็น่า
เอ่ออะไรเงี้ย
พวกนี้ก็จะมีสภาวะไร้เดียงสาแอ๊
สนใจนะ
เออ
งงี้อย่างเงี้ยเหรอ
เออคือจะมาแบบว่าแบบมีประสบการณ์มากเยอะเออจะโชว์ความแบบว่า
โชคโชนไม่ได้เออจะมา
อืม
เชี่ยวอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ถ้า ถ้าสมมติว่าเธอไปมีภาพหลุดออกมาว่าเธอโชคโชนเธอก็จะต้องถูกพักงานไปอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เท่าที่เห็นตามข่าว
อ้าวกรมแรงงานต้องจัดการนะอย่างงี้ถือว่าไม่ถูกต้องเลยนะ
<laughs>
ไม่มันเป็นมันเป็นสัญญาที่
มันเป็นสัญญาเป็นเงื่อนไข
ที่โดนเซ็นไว้ใช่
มันก็ผิดนะ นี่ก็ผิดนะ
เออ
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 แต่เข้าใจว่าคนที่เข้าไปอยู่ในจุดนั้นก็คงต้องตกลงภายใต้เงื่อนไขนั้นเขาก็คง
มันก็มีผลตอบแทนสูงระดับหนึ่งใช่ไหมเขาเลยอยากยินยอมอะเนาะ
เออเขาก็คงรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า เราแค่มาพูดถึงว่าไอ้กรอบวิธีคิดของไอดอลปัจจุบันมันก็สมทานเอาวิธีคิดแบบนั้นมา
อืม มันก็แย่นะ แล้วยังยึดติดกับคำที่แบบว่าของมีตำหนิ เสียบริสุทธิ์ อะไรอย่างงี้อยู่ มันทำให้แบบ คือถ้าเรายังให้ความสำคัญกับสำนึกแบบเนี้ย แล้วก็ยังคงใช้คำแบบนี้อยู่ไปเรื่อย ๆ อะ
อืม
อืมแต่เรื่องคำเนี่ยสำคัญเนาะพอเราจะอธิบายเรื่องพวกนี้มันก็จะต้องหลุดใช้คำพวกนี้เพราะเพราะว่ามันเป็นคำที่เราใช้อยู่ตลอดใช่ไหม
อืม อืม
อืม
เช่นแบบพรหมจรรย์เสียซิงกระทั่งเยื่อพรหมจรรย์เองเนี่ย
เออ
เราเราก็ไม่มีคำอื่นเรียกใช่ไหม
ทางการแพทย์แท้ ๆ เลย เออ
ใช่แต่ในขณะที่แบบถ้าเป็นภาษาอังกฤษทางการแพทย์อะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีเซนส์ของพรหมจรรย์อยู่อย่างคำว่าสามีเองอย่างเงี้ย
อือๆ
อืม
สามี
ผู้ดีพร้อมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออสามีมันก็จะแปลว่าผู้เป็นใหญ่หรือว่า
อ๋
ผู้ปกครอง
อ๋อ
อ
เจ้าของอะไรเงี้ย
อืม อืม ๆใช่
คือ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 มันลงมาสู่แบบการใช้ภาษาของเราอะ
เออเนาะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ตกค้างอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะจะต้องทำยังไงในแง่ที่ว่าแบบจะต้องเปลี่ยนแปลงความหมายมันหรอหรือว่าจะสร้างคำใหม่ขึ้นมา
แล้วเลือกใช้คำใช้คำว่าผัวอย่างเงี้ย
อันนี้ผัวเราเราไม่แน่ใจผัวเนี่ย
มันถูกกลายเป็นว่าผัวเมียเท่ากับคำไม่สุภาพ เท่ากับสามีภรรยา อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย
ทำไมสามีต้องถูก treat ให้เป็นคำสุภาพและนัยยะของสามีที่หมายถึงผู้ชายที่เป็นใหญ่
อืม
อืมทำไมถึงกลายเป็นคำสุภาพ
มันมาจากสันสกฤตบาลี อะไรอย่างเงี้ย สวามิอะไรอย่างงี้ไง
อืม
แต่ในปัจจุบัน
อืม
โอเค มันมีในรากศัพท์ของมันน่ะ ก็คือการกดขี่ทางเพศระดับหนึ่งเนี่ยแหละครับ แต่ว่าปัจจุบันเราใช้โดยที่เราไม่รู้ว่ารากศัพท์ของมัน มัน การกดขี่มันถูกพร่าเลือนไประดับ
มันคืออะไร
อ่าอ่าอ่า
หนึ่งแล้วในการใช้
เออ
มันคำ คำติดปากไป อย่างเงี้ย อันเนี้ยจะแตกต่างกับคำว่าเปิดบริสุทธิ์ พรหมจรรย์ หรือว่าอะไรอย่างงี้ไง
อืม
อืม
เพราะคำว่าเปิดบริสุทธิ์หรือว่าเปิดซิงเนี่ย มันยังคงดำรงอยู่ของสำนึกแบบการเปิดพรหมจรรย์อยู่อะ
อืมอืม
อืมอืมคือคนพูดก็ยังก็ยัง
ก็ยังมี
ก็ยัง
ใช้
สำนึกนี้
มีสำนึกอยู่
อ่ายังใช้เพราะ
อยู่
เออ
มีสำนึกนี้แต่ในขณะที่แบบบางคนพูดเรื่องเอ่อพูดคำว่าสามีอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่
ค่ะ
หรือไม่มี
ได้นึกถึงเรื่องนั้นแล้ว
เออ ไม่ได้ถึงแล้วว่าฉันมีเจ้าของหรือฉันมีผู้ปกครองอยู่
อ่า
อะไรอย่าง
อ่า
อืม
งี้ไงอืม
อ่าอ่าอ่า
อะ แล้วไงต่อคะ
อืมแต่พอพอ <laughs> แต่พอพูดเรื่องภาษาแล้วอย่างคำว่าเจ้าสาวเจ้าบ่าวอย่างเงี้ย
อืม
เอออย่างเจ้าบ่าวคำว่าบ่าวเองมันก็เป็นเหมือนเป็น
ผู้รับใช้
ผู้รับใช้ใช่ไหมฮะเพราะว่าในสังคมสมัยก่อนของไทยผู้หญิงก็จะเป็นใหญ่ถูกไหม
อืม
ใช่ผู้ชายแต่งเข้าบ้านผู้หญิง
ก็คือ อ่าผู้หญิงเออแต่งเข้ามาเป็นบ่าว
เออ ๆๆ แบบสามัญชนไทยโบราณ
อืม
อะไรอย่างงี้นะ
เออแต่งเข้ามาเป็นบ่าวมาทำงานให้กับบ้านผู้หญิงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
อืม
เออมันก็จะมีวิธีคิดแบบนี้อยู่
เราคุยกันไปตอนต้นใช่ไหมคะว่า
อะฮะ
มันคือไอเดียของศาสนาแล้วก็ประเทศไทยก็รับไอเดียเรื่องของศาสนาเนี่ยโดยเฉพาะศาสนาคริสต์เนี่ยรับวัฒนธรรมวิกตอเรียนเข้ามา
อืม
อืม
เออเข้ามาในไทย
อืม
อืมอืม
แล้วชนชั้นกลางไทยคือรับมาโดยชนชั้นสูงนะแล้วชนชั้นกลางไทยเนี่ยก็สมทานเอาไอเดียนั้นอะ
อืม
มาสอนลูกสอนหลานอืมแล้วก็มาใช้ในปัจจุบัน
ด้วยอืม
อืม
แล้วก็เข้าใจว่าที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันก็คือมันมาจากตรงนั้นหรือเปล่า พี่ปกป้องมองเรื่องนี้ยังไง
ส่วนหนึ่งก็ด้วย แต่ว่าเราคิดว่ามันอาจจะไม่มาจากศาสนาเสียทีเดียวนะ เรื่องสำนึกการเปิดพรหมจรรย์ หรือว่าการเสียบริสุทธิ์ อะไรแบบนี้เนี่ย คำเหล่านี้เนี่ย
อืม
มันอาจจะมาพร้อมกับการที่ผู้ชายเริ่มกำหนดกฎแล้วว่า เด็กที่เกิดออกมาเนี่ยจะต้องเป็นของฉัน แล้วก็เลยใช้ศาสนาเนี่ยมา
อืม
อธิบาย
สร้างความชอบธรรมหรืออธิบายให้มันเข้มข้นศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น เพื่อไม่ให้ผู้หญิงหรือใครก็ตามละเมิดกฎนี้ด้วยเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็อย่างสังคมไทยเนี่ย เหมือนที่โยบอกว่า ตอนแรกก็ นับสกุลผ่านผู้หญิง
อืม
ผ่านแม่อะไรไปใช่ไหมจนกระทั่งและวัฒนธรรมวิกตอเรียนเข้ามาด้วยหนึ่งก็ใช่ด้วยขณะเดียวกันเนี่ย อย่างเช่น มันก็มีอย่างนี้มาตั้งนานแล้วสามัญชนไทยอะครับแต่ว่าพอมีสนธิสัญญาเบลลิง
อืม
มันเริ่มมีกระฎุมพีชนชั้นกลาง มากขึ้นเนี่ย พวกเนี้ยเขาก็จะรับ วัฒนธรรมสมัยใหม่เข้ามา พอรับวัฒนธรรมสมัยใหม่เข้ามาเนี่ยพวก Christianity อะไรเงี้ยก็เข้ามาเผยแพร่ศาสนาในให้กับสามัญชนด้วยในในในสยามตอนนั้นเปิดโรงเรียน
อืม
ซึ่งมีการเปิดโรงเรียนสตรีขึ้น
อืม
ที่สอนว่าผู้หญิงต้องเป็นแม่บ้านแม่เรือน
อืม อืม
อืม
ต้องทำยังไงเนี่ย
อืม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 
อืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ย คือสมัยก่อนผู้หญิงไม่มีการศึกษา ผู้หญิงจะมีการศึกษาได้ก็ต้องผ่านโรงเรียนของมิชชันนารีเหล่านี้เลยทำให้
อืม อืม
ชุดความคิดแบบนี้ก็ถูกสมาทาน
อืม
มาโดยผู้หญิงเองด้วยซ้ำ
อืม
อืม
อืม ผ่านครูสอนผู้หญิง สอนศาสนาผู้หญิง ผ่านโรงเรียนผู้หญิง ผู้หญิงก็สืบทอดความเชื่อชุดความคิดแบบนี้มาด้วย การสร้างกุลสตรีก็
อืม
สำนึกกับกุลสตรีไทยอะไรอย่างเงี้ยก็มาจากวิกตอเรียนด้วย
อืม ซึ่งจริงไอเดียนี้ก็มาจากตัวศาสนาที่ผู้ชายเป็นคนสร้างนั่นแหละใช่เพราะ
ใช่ใช่
ถ้าจะพูดตรงๆก็คือศาสนาคริสต์ถูกไหมเออแล้วก็
อ่ะฮะ
เกิดโรงเรียนคริสต์ต่างๆเนี่ยขึ้นมาในประเทศไทยแล้วก็จะมีการสอนหญิงสอนชายก็ว่ากันไปโดยสมทานเอาแนวคิดแบบนั้นมา
ใช่ แล้วก็พวกศาสนาไม่อาจจะไม่ใช่ศาสนาเสียทีเดียวด้วย ขณะที่ชนชั้นสูงเนี่ยเขาก็จะปกครองผ่านผู้ชายอยู่แล้วไงเขาก็จะคบผู้หญิงอ่ะก็ถือเป็นแบบบัตรบริจาริกาเป็นนางสนมเป็นเมียเป็นทรัพย์สินของชนชั้นสูงที่เขาจะมีเมียหลายคนก็ได้
อืม อืม
แล้วก็เมียเหล่านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งของของเขาที่เขาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของไง
อืม
เหมือนคำว่าสวามีที่เป็น สันสกฤตบาลีราชาศัพท์อะไรไปใช่ไหมกับคำว่าสามีเนี่ยก็คือเจ้าเข้าเจ้าของเหมือนกันเนี่ย
อืม
มันก็ทำให้ผู้หญิงจะไม่สามารถมีผัวหรือว่ามีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นได้ต้องมีแค่คนนี้เท่านั้น
อืม
แล้วชนชั้นสูงเนี่ยเมื่อเก็บผู้หญิงเป็นข้าทาสบริวารแล้วเนี่ยเขาก็ต้องประกันความมั่นใจว่าสิ่งของข้าวของของเขามรดกของเขาเนี่ยจะผ่านลูกของเขาเองมันก็เลยทำให้สำนึกการเปิดบริสุทธิ์การอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็ดำรงอยู่
อืม
ในสำนึกชนชั้นสูงก่อนที่จะมี Christianity เข้ามาด้วยซ้ำใน Southeast Asia อะไรอย่างเงี้ย จะเห็นได้ว่าชนชั้นสูง
อืม
ใน Southeast Asia เนี่ยก็จะเป็นผู้ชายมาก่อนหน้านี้
อืม
ด้วยอืม
ซึ่งคือนอกจากคริสต์แล้วมันก็ยังยังยังส่งผ่านส่วนอื่นๆด้วยคือก็มีทั้งพุทธทั้ง
ใช่ใช่อาจจะมาหลายสาย
ก็มาผนเออมา
พราหมณ์ทั้ง
อะไรอย่างเงี้ย
ผนวกกับสิ่งที่มีอยู่ในไทยอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
อืม
อืม
แล้วพอความสมัยใหม่เข้ามาเนี่ยมันมันก็ยังไม่ได้ถูกต่อต้านคือคือคือมันคิดคล้ายๆกันเอ่อเรื่องชายเป็น
มันก็กลืนกันไปเออ
อืม
ใหญ่ก็ยังไปด้วยกันได้อยู่
ใช่ศาสนาก็มา enforce ให้มันเข้มแข็งมากขึ้นอะไรอย่างงี้ด้วย
อื
อืม
ม
จริงมันก็จะมีคือพอหลังจากนั้นมามันก็จะมีการ เอ่อเกิดหนังสือสอนหญิงขึ้นมาใช่ไหมมันก็จะสร้างสำนึกว่าผู้หญิงที่ดีควรจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออผู้หญิงที่ดีห้ามทำอะไรบ้างผู้หญิงที่ดีต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืมอืม มันก็มีความยากลำบากในเงื่อนไขทางสังคมที่ผู้หญิงเนี่ยจะเข้าถึงการศึกษาได้เนี่ยก็ต้องไปผ่านโรงเรียนหรือว่าคู่มือสอนหญิงแบบนั้นนะก็ถึงจะมีตัวตนมีการศึกษา
อืม อืม
อืม
อืม
มันก็เลยต้องทำให้สมาทานความคิดแบบนี้เข้าไปด้วยอ่ะ
อืม
อืม
แล้วแล้วเราว่ามันยิ่งมาผลิตซ้ำผ่านพวกวรรณกรรมละครอีกใช่ไหมคือตอนเด็กๆอ่ะเราจะดูละครเราก็จะเห็นว่าเออผู้นางเอกอ่ะ
อืม
จะต้องแบบมีอะไรกับพระเอกครั้งแรกแล้วก็ท้องอะไรเงี้ยหรือว่าพระนางเอกมีอะไรกับพระเอกเป็นคนแรกอะไรเงี้ยเออหรือว่าตัวร้ายก็จะผ่านหลายคนอะไรเงี้ยอืมซึ่งซึ่ง
เออ
อืม
มันก็เป็นวิธีการ
นางตัวอิจฉานางดาวยั่วอะไรอย่างนี้อืม
เออ เออ ก็คือผลิตผลิตซ้ำผ่านสื่อเหล่านี้ด้วยเหมือนกันว่าผู้หญิงที่ดีที่เป็นที่ควรจะเป็นนางเอกเป็นยังไง
อ่า
ผู้หญิงที่เป็นตัวร้ายเป็นยังไงอะไรเงี้ยอืม
เออว่ะ
แล้วตัว
ก็
เรื่องความบริสุทธิ์ความไม่บริสุทธิ์ก็ถูกแทรกในใน
ร้ายก็มักเออ
ใช
สิ่งเหล่านี้อะไรเงี้ย
่
แล้วตัวร้ายก็มักจะพบจุดจบที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่เออ
จากความร่านของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ ผู้หญิงหลายผัวก็จะมีจุดจบที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออต้องไป
อืม
อะไรเงี้ย
อยู่กับตัวร้ายที่แบบว่าดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
แม้กระทั่งนางเอกนะ
ในในสมัยก่อนนะแต่สมัยปัจจุบันเราเราเราเห็นว่าซีรีส์หลายๆเรื่องก็จะก็จะเปลี่ยนไปแล้วไอ้เรื่องพวกนี้อะไรเงี้ย
เออมันคลี่คลายเนาะ
เออแต่ช่วงที่เราโตขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอ๋อมันมีละครมันมีวรรณกรรมที่ผลิตซ้ำเรื่อง ไอ้ผู้หญิงดีผู้หญิงงามเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์อยู่อืม
แม้กระทั่งดาวพระศุกร์เอง
อืม
แล้วโตมาสมัยกบสุนันท์คงยิ่งอะคิดดูสิดาวพระศุกร์อะที่แบบขนาดนางเป็นโสเภณีแล้วว่านางยังต้องแบบสลับตัวกับโสเภณีคนอื่นเพื่อว่านางจะรักษาความบริสุทธิ์ตัวเองอะ
คือคือยังไม่ต้องชายใด
อืม
เออก็คือแบบว่าอ่ะๆเขาปิดไฟนะเขาปิดไฟแล้วก็แบบสลับตัวกัน
อ๋อ
tag team อะไรอย่างนี้แปะ
เปลี่ยนคนดูคนดู
อืม
มือ
จะได้รู้สึกว่าแบบไม่ไอ้นี่ใช่ไหมไม่ไม่ตะกิดตะขวงใจใช่ไหม
ขนาดนางอยู่ในจุดนั้นยังไม่ได้
เออ
ยังไม่เสียพรหมจรรย์ใช่ไหม
เออคิดด
ทำไมอ่ะคือดีไซน์ให้นางเอกเป็นเป็นโสเภณี
ู
คือมันต้องมันถูก
แล้วทำไมต้อง ทำเงื่อนไขแบบนี้ให้มันแบบว่า
มันต้องถูกยกมันถูกยกย่องมากผู้หญิงที่
ยุ่งยาก
อื
เป็นผู้หญิงบริสุทธิ์ถูกยกย่องมากในงานวรรณกรรมแล้วก็ในงานละคร
ม เออเจ๊หวีจำชื่อได้เลยแม่เราในเรื่องดาวพระศุกร์อะ
อืมในสมัยนั้น <laughs> เอาจริงๆแล้วขนาดตัวเราเองอะกว่าจะรู้สึกว่าการไม่บริสุทธิ์หรือการที่มึงจะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์มันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะก็คือตอนที่เราแบบโตมาแล้วในระดับหนึ่งนะผ่านพ้นจากไอ้กรอบวิธีคิดแบบนั้นมามาได้แล้วในระดับหนึ่งเราถึงจะเข้าใจว่า
อืม อืม
มันไม่เห็นจะสำคัญเลยที่เราจะต้องบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์อะไรเงี้ย
คุณยิ่งล่ะเสียความบริสุทธิ์ครั้งแรกเมื่อไหร่หรอ
<laughs> เอาละโยงโยงเข้าเรื่องส่วนตัวอีกละ
ก็สรุปว่าจริงๆแล้วมันก็เกิดจากศาสนา
อืม
เกิดจากชายเป็นใหญ่
เออ ชชายเป็นใหญ่
คือมันเกิดจากชายเป็นใหญ่ที่ต้องการที่จะควบคุมปกครองประชากรข้างในนั้นใช่ไหมในบ้านตัวเองหรือว่า
อืม
เออ
ในสังคมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ที่ตัวเองครอบครอง
อืม
ที่ตัวเองครอบครองอยู่ที่ตัวเองคิดว่าตัวเองครอบครองอยู่ใช่ไหมก็ต้อง
อืม
อืม
จัดการให้เขารู้สึกว่าเขาควรจะทำตัวยังไงเขาควรจะวางตัวยังไงอะไรเงี้ยซึ่งไอ้วิธีคิดพวกนี้เนี่ยมันมันเอาเข้าจริงคือมันล้าหลังมากๆใช่ไหมฮะเพราะว่า
อืม
อืม
มันไปกีดกั้นศักยภาพแล้วก็ความสามารถของผู้หญิงหลายๆอย่างด้วยซ้ำบางที
คุณค่าความเป็นมนุษย์อะไรอย่างนี้ไงการตีตาด้วยคำว่าบริสุทธิ์มลทินอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเชื่อว่า
อ่าคุณค่ามนุษย์ อืม อืม
ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยหรือเพศใดก็ตามเท่าเทียมกันเนี่ยเราก็จะไม่คำนึงถึงเรื่องมีเยื่อตรงนั้นหรือเปล่าหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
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 โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวพบกันตอนหน้าเนาะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ